Chapter 151 Cop Upstream ผู้คนที่ตะโกนอยู่รอบๆปิดปากของพวกเขาในทันทีเบลลามี่ล้มลงไอเป็นเลือดและหมดสติไปทันทีเป็นเวลาค่อนข้างบ่ายแล้วรอบข้างจึงเงียบสงัดมีเพียงเสียงนกร้องเป็นครั้งคราวภายใต้แสงแดดอันร้อนระอุ เบลลามี่ลุกขึ้นไอ้งี่เง่านี่เอาแต่ดูถูกเธอลุกขึ้นผู้ชายหน้าตาฉูดฉาดที่มีลูกแกะอยู่รอบตัวและเป็นรองหัวหน้ากลุ่มโจรสลัดเบลลามี่ร้องเรียก ลุกขึ้นเบลลามี่สมาชิกลูกเรือบางคนตะโกนเคนมองเบลลามี่เพียงวินาทีเดียวแล้วหันกลับไปมองรองกัปตันจากนั้นใครบางคนจากฝูงชนก็ตะโกนขึ้น คุณคือซูเปอร์โนวาคนใหม่ผู้ลงโทษเคนนี่ซูเปอร์โนวา ลงโทษเคนนี่เขาเป็นคนที่มีพุงมากกว่า100 ล้านตัวไม่ใช่เหรอ ที่จริงแล้วมารินฟอร์ดไม่ได้ปรับปรุงค่าหัวของลูฟี่และลูกทีมของเขาด้วยค่าหัวใหม่มีเหตุผลสำหรับสิ่งนั้นประการแรกสโมเกอร์ไม่ได้พูดถึงวิธีที่ครอกโคไดถูกสังหารและประการที่สองจาบรากลับมาที่ล็อบบี้ NES และบอกว่าเขาพ่ายแพ้และหยุดเพราะกลุ่มหมวกฟางมารุมล้อมเขา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นลูกเรือของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางมีค่าหัวที่สูงพอสำหรับการเริ่มต้นและจาบราก็ไม่ได้แข็งแกร่งเท่ากับลูซี่ดังนั้นอีนี่ล็อบบี้จึงไม่ขอให้มารินฟอร์ดให้ค่าหัวใหม่และแน่นอนโซโลและคนอื่นๆไม่ได้ต่อสู้ในเมืองเพื่อต่อต้านผลงานพิสดารเคนกำลังตามล่าพวกมันในภายหลังเพื่อให้เพื่อนร่วมทีมของเขาได้ฝึกฝนบ้างแต่ดูเหมือนว่าพวกมันไม่เคยปรากฏตัวเลย แม้ว่ามันจะไม่มีความสำคัญมากนักเพราะหมวกฟางในปัจจุบันนั้นทรงพลังกว่ามากพวกเขาหายไปอาจเป็นเพราะนายสองและนายสามโน้มน้าวให้พวกเขาออกไปเมื่อครอกโคไดหายตัวไป ดังนั้นค่าหัวของพวกเขาจึงยังคงเท่าเดิมและไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่ความจริงที่ว่าพวกเขามีมูลค่ามากกว่า100 ล้านเบรีแล้วแสดงให้เห็นว่าพวกเขาแข็งแกร่งเพียงใดเคนไม่ตอบสนองต่อเสียงตะโกนนั้นและพูดกับรองกัปตัน บอกโดฟลามิงโกให้ดูแลลูกสมุนของเขาฉันทำความสะอาดบ้านเขาไม่ได้ทุกครั้ง ด้วยคำพูดเหล่านั้นเขาเดินจากไปในขณะที่รองกัปตันล้มลงด้วยความกลัวสุดขีด เขาเป็นคนที่มีพุงมากกว่า100 ล้านเขาบอกว่าเป็นรองหัวหน้ากลุ่มโจรสลัดหมวกฟางไม่ใช่เหรอ ถ้าพูดตอนนี้เด็กคนนี้ดูเหมือนหมวกฟางลูฟี่ตอนสวมหมวกไม่ใช่เหรอทำไมดวงตาของเขาดูแตกต่างจากโปสเตอร์จัง ไม่ต้องสงสัยเลยนั่นคือนักล่าโจรสลัดโซโลเขามีค่าหัวสูงมากบ้าจริงเราหัวเราะเยาะพวกเขาคิดว่าพวกเขาจะแก้แค้นเราเหรอ บาก้าแน่นอนว่าพวกเขาจะทำถ้าเราวิ่งตอนนี้เราอาจมีโอกาสรอด คำพูดนั้นสะท้อนออกมาและในชั่วพริบตาทุกอย่างก็หายไปจากที่ทั้งหมดเหลือแต่ลูฟี่เคนโซโลและนามิแม้แต่รองกัปตันเรือของเบลลามี่ก็ยังเลือกที่จะหนีเมื่อเขารู้ว่าลงโทษเคนนี่และหมวกฟางลูฟี่อยู่ด้วยเขาได้ยินเสียงกระดูกสันหลังหักอย่างชัดเจนและบางทีเบลลามี่อาจจะไม่สามารถเดินได้อีก การบาดเจ็บจะพิสูจน์มากเกินไปสำหรับเขาอย่างแน่นอนเขาต้องใช้แรงขนาดนั้นเลยเหรอลูฟี่อดไม่ได้ที่จะถามเคนอาจจะดึงหมัดของเขาแต่เขาไม่ทำเขายังคงสร้างความเสียหายอย่างถาวรกับผู้ชายคนนี้ ลูฟี่น้องชายที่รักของฉันบางครั้งฉันก็ทำสิ่งต่างๆโดยมองไปยังอนาคตเขาเป็นของโดฟลามิงโกสักวันหนึ่งจะต้องมีคนเผชิญหน้ากับเรา โดฟลามิงโกเขาเป็นชิจิบุไคไม่ใช่เหรอทำไมเราต้องเผชิญหน้ากับตัวอื่นด้วยล่ะนามีกลัวเล็กน้อยและถามแม้ว่าพวกเขาจะจัดการกับครอกโคไดได้ค่อนข้างดีแต่นามีก็รู้ดีว่าเจ้านี่อ่อนแอที่สุดเธอยังคงหวาดกลัวชิจิบุไคเนื่องจากเธอเห็นว่ามีฮอคทรงพลังเพียงใด เขาเป็นของโดฟลามิงโกเหรอเขาเป็นคนเลวเหรอลูฟี่ยิ้มงี่เง่าแล้วถาม คนที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าครอกโคไดคือนางฟ้าเคนกล่าวว่าโซโลและคนอื่นๆตกตะลึงกับคำตอบของเขาคนที่ทำให้ครอกโคไดดูดีเขาเป็นปีศาจร้ายประเภทไหนกันนะ เคนไม่พูดอะไรอีกและเดินไปที่เรือของพวกเขาโรบินและคนอื่นๆกลับมาจากเที่ยวรอบๆแล้วได้เวลาไปพบกับมงบอลองคริกเก็ตแล้วชายชราคนนั้นได้รับความทุกข์ทรมานมากได้เวลาไถ่โทษแล้ว ในไม่ช้าพวกเขาก็มาถึงเรือและเคนขอไปสถานที่แห่งหนึ่งบนเกาะตามที่คาดไว้ปราสาทปลอมทำให้พวกเขาหัวเราะจิ้งหรีดอยู่ใต้มหาสมุทรเพื่อหาทองคำเมื่อเขาขึ้นมาจากมหาสมุทรและเห็นผู้คนหลายสิบคนอยู่รอบๆเขาโจมตีเพียงเพื่อจะหมดสติในวินาทีต่อมาเนื่องจากการดำน้ำลึกลงไปในมหาสมุทรมากเกินไปและทำให้เลือดของเขาเต็มไปด้วยก๊าซไนโตรเจน ในไม่ช้าสองพี่น้องลิงแห่งพันธมิตรซารุยามะก็มาถึงและลูฟี่ก็เปิดเผยว่าเขาต้องการไปสกายพวกเขาพูดถึงหลายสิ่งหลายอย่างรวมถึงบรรพบุรุษของคริกเก็ต เขาเป็นคนโกหกที่ยอดเยี่ยมคริกเก็ตเองก็ยอมรับอ้าวทำไมพูดอย่างนั้นล่ะคุณได้ทองมาจากใต้ทะเลไม่ใช่เหรอเคนถาม ใช่แต่เรายังหาเมืองไม่เจอบางทีคุณอาจจะมองหาผิดที่เคนกล่าว ไม่ฉันตรวจสอบเกาะนี้แล้วมันเป็นเกาะเฉพาะที่นอร์แลนด์พูดถึงหากมีเมืองสีทองมันต้องอยู่ใต้ทะเลหรือไม่ก็ไม่เคยอยู่ที่นั่นคริกเก็ตกล่าวว่าคริกเก็ตซังแล้วท้องฟ้าละเคนถามฮะอะไร นานี่พวกคุณไม่ได้พูดถึงสตรีมคอปอัพใช่ไหมถ้าสตรีมคอปอัพขนาดใหญ่นั้นระเบิดเกาะจายาและส่งไปยังเกาะลอยฟ้าล่ะหมายความว่าคุณค้นหาผิดที่มาตลอดไม่ใช่เหรอ คำพูดเหล่านั้นดังขึ้นในหมู่ผู้นำทั้งสามของพันธมิตรซารุยามะพวกเขาไม่เคยคิดเรื่องนี้มาก่อนเพราะความคิดเรื่องการปรากฏตัวของสกายเพียเป็นเพียงตำนานที่เริ่มต้นขึ้นและพวกเขาตัดสินใจที่จะช่วยกลุ่มหมวกฟางเพราะความรักที่มีต่อความรัก Chapter 152 Temporary Mate คุณจริงจังหรือเปล่า จริงเหรอแม้ทิราและโทโจใจง่ายมากและรู้สึกตื่นเต้นทันทีที่ได้ยินคำพูดของเคนแต่คริกเก็ตเป็นกางเกงที่ฉลาดที่นี่และเริ่มคิดถึงความหมายของคำพูดของเคน log pose ของนามิได้แสดงให้เห็นแล้วว่ามีบางอย่างอยู่บนนั้นและเขาได้เห็น Knock Up Stream หลายครั้งจากระยะไกลแอร์ละมันใหญ่มาก มีโอกาสสูงที่สิ่งที่เคนพูดถึงจะเป็นความจริง เขาค้นหาอาณาจักรที่สาบสูญมาเป็นเวลานาน แต่ก็ยังไม่พบสิ่งใดเลยนอกจากทองคำไม่กี่ชิ้น ซึ่งพิสูจน์ด้วยใจจริงว่าอาจมีอาณาจักรอยู่ที่นี่ แต่ทั้งหมดนี้ยังไม่เพียงพอ เขาจำเป็นต้องเห็นอาณาจักรที่แท้จริง คุณแน่ใจเกี่ยวกับเรื่องนี้จิ้งหรีดถาม ทำไมคุณไม่มาทิราและโทโจมากับเราที่สกายเยียเพื่อดูด้วยตาของคุณเองอาจมีเซอร์ไพรส์อีกมากมายรอคุณอยู่ ลูฟี่และคนอื่นๆไม่คาดคิดมาก่อนนะว่าเคนจะเสนอให้พวกเขานั่งรถไปยังเกาะลอยฟ้า แม้ว่าลูฟี่จะเป็นกัปตันของที่นี่ แต่เคนก็อนุญาตให้ใครบางคนขึ้นขี่ชั่วคราวได้อย่างแน่นอน เคนคุณแน่ใจเหรอว่าอาณาจักรสาบสูญอยู่บนนั้น นามิถาม ไม่เชิงแต่ฉันรู้สึกอย่างนั้น เคนกล่าวว่าดวงตาของนามิสว่างขึ้นทันทีราวกับไฟหน้า1,000 วัตต์ มันสว่างมากจนทุกคนต้องยกมือขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้ดวงตาที่ส่องแสงของเธอบดบังทุกคน เธอเคยได้ยินเกี่ยวกับทองคำแล้ว และตอนนี้เธอไม่สามารถหยุดตัวเองไม่ให้ไปที่นั่นและรับทองคำได้ เราไม่สามารถขึ้นไปกับคุณได้ฉันไม่สามารถทำให้ชีวิตเพื่อนๆตกอยู่ในอันตรายเพียงเพราะฉันต้องการพิสูจน์บางอย่างจากอดีต คริกเก็ตกล่าวว่าตามที่เขาพูดมีทางเดียวเท่านั้นที่จะขึ้นไปได้ นั่นคือลำธารแบบน็อกอัพซึ่งมีอัตราการตายเกือบ100%ไม่เราจะไป คุณพูดอย่างนั้นได้อย่างไรเราต้องการพิสูจน์ว่ามงบลองเนอร์แลนด์พูดถูกแมทิราและโทโจคัดค้านคำพูดของคริกเก็ตทันที ใครบอกว่าเราจะสกายกันโดยใช้ stream แบบน็อกอัพ นั่นคงโง่มากถ้าเราทำอย่างนั้น ฉันไม่อยากให้เมอรี่ต้องทนทุกข์ทรมาน มันทรมานมามากพอแล้วเคนกล่าวว่า แล้วว่าจะขึ้นไปยังไง จิ้งหรีดถามการเคาะต้นน้ำเป็นวิธีเดียวที่พวกเขาจะลุกขึ้นได้ ไม่มีตัวเลือกอื่นที่รู้จัก เราจะดูแลเรื่องนั้นให้เองและฉันรับประกันได้ว่าการขึ้นไปจะเป็นการเดินทางที่ปลอดภัยมาก สิ่งเดียวที่ฉันไม่สามารถรับประกันได้คือเกี่ยวกับเกาะบนนั้น เคนกล่าวว่าแม้ว่าเขาจะเชิญพวกเขาให้เดินทางด้วยความตั้งใจ แต่เขาก็ยังจำปัญหาหลักที่อยู่ที่นั่นได้ เอเนลและลูกน้องของเขา เอเนลอาจเป็นหนึ่งในกรณีที่สูญเสียศักยภาพไปมากเนื่องจากขาดความรู้ เขาไม่รู้ว่ามีฮาคิอาวุธยุทโธปกรณ์อยู่ ไม่เช่นนั้นการเอาชนะลูฟี่จะยากกว่านี้มาก นอกจากนี้ลูฟี่ยังเป็นศัตรูตามธรรมชาติของเขาอีกด้วย คริกเก็ตกำลังครุ่นคิดอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขารู้สึกอยากไปเที่ยวกับพวกเขามาก และมาทิระกับโทโจกำลังเกลี้ยกล่อมคริกเก็ตอย่างแข็งขัน ฉันต้องการเวลาสำหรับสิ่งนี้คริกเก็ตกล่าวว่าเคนแค่ยักไหล่ เคนเราจะขึ้นไปยังไง วีวีอดไม่ได้ที่จะถามคารูสามารถบินได้ระยะไกลแต่เธอรู้สึกว่าการขึ้นไปบนอากาศอาจไม่ใช่มือขวาของเขา ฉันจะใช้สตอมเบรกเกอร์ของฉัน เคนพูด จะบ้าเหรอเรือจะพังทันที อุซปตะโกนออกมาดังลั่นคนอื่นๆก็คิดเช่นเดียวกัน ผ่อนคลายไบฟรอสยังมีวิธีอื่นๆให้ใช้ด้วยสิ่งที่คุณต้องทำคือเพิ่มล้อที่ด้านล่าง แล้วคารูจะจัดการที่เหลือเคนกล่าวว่า เราจะเชื่อใจคุณในเรื่องนี้ซันจิกล่าวว่าด้วยคำพูดนั้นทุกอย่างก็เรียบร้อยและพวกเขาก็ต้องทำงาน นามิและอุซปกำลังปรับปรุงเรืออย่างขมักเขม้น พวกเขาเจาะรูที่ด้านล่างของเรือและติดล้อขนาดใหญ่ซึ่งมียางอยู่ด้วยเพื่อให้การเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่น เมอรี่เวอร์ชันใหม่นี้ต้องใช้เวลาในขณะที่เคนและคนอื่นๆช่วยพวกเขาเมื่อทำได้จิ้งหรีดรู้สึกสับสนกับเรื่องนี้แต่ไม่ได้ถาม เพราะเขาต้องการดูว่าคนเหล่านี้จะขึ้นไปได้อย่างไร เคนมีสีหน้าเศร้าเล็กน้อยนี่อาจเป็นโค้งสุดท้ายของเรือลำนี้ หลังจากนี้เรือของพวกเขาจะเปลี่ยนไป เคนต้องการรักษาเรือลำนี้ไว้ให้มากที่สุดเพราะเขาต้องการให้เรือลำใหม่ของพวกเขามีเมอรี่เป็นแกนหลัก หลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงทุกอย่างก็พร้อม โยเราไปเกาะลอยฟ้ากันเถอะลูฟี่ลุกขึ้นและตื่นเต้นมากทุกคนก็พร้อมสำหรับการเดินทางครั้งใหม่ที่น่าตื่นเต้นเช่นกันเคนหยิบสตอมเบรกเกอร์ของเขาออกมาลุกขึ้นเหนือหัวของเมอรี่และวางอาวุธไว้บนนั้น สตอมเบรกเกอร์เปิดบิโปรสขึ้นทันทีแต่คราวนี้มันไม่ได้ดูดเขาออกไปแต่ทำให้ถนนสีสันสดใสอยู่ข้างหน้าพวกมันทุกคนมีดวงตาเป็นประกายมองดูมันบางคนเคยมีประสบการณ์การดึงอย่างรุนแรงของบิโปรสแต่ไม่เคยมีด้านดีของมันคริกเก็ตและคนอื่นๆไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนและพวกเขาก็ตกตะลึงคารูออกมาข้างหน้าและถูกมัดไว้กับเรือเพื่อที่จะสามารถดึงมันได้ในขณะที่มันเปลี่ยนร่างเป็นเทอเรียนความจริงแล้วชอปเปอร์ต้องการเปลี่ยนตัวเองเป็นช้างและดึงแต่ถูกหยุดโดยเคนถ้าชอปเปอร์ดึงเมอรี่ขึ้นมาได้มันต้องใช้เวลานานกว่าจะถึงจุดสูงสุดด้วยคารูจะใช้เวลาน้อยลงเราอยากไปกับคุณจิ้งหรีดดึงความกล้าออกมาถามเมื่อเห็นทุกสิ่งรอบๆตอนนี้เขาถูกล่อลวงมากเกินไปจากนั้นเคนก็มองไปที่ลูฟี่ที่ผงกศีรษะขณะเคี้ยวเนื้อชิ้นมหึมากระโดดเข้ามาฉันขอโทษที่ลูกเรือของคุณมาไม่ได้เคนกล่าวว่าแมทิราและโทโจมีลูกเรือจำนวนมากแต่เคนไม่สามารถพาพวกเขามาได้จะมีการสังหารหมู่ที่นั่นและคนไร้ชื่อเหล่านี้ก็จะต้องตาย Chapter 153 New Awakening แมทิราและโทโจไม่สนใจเรื่องนั้นพวกเขาเห็นแล้วว่ามีเรือลำเดียวที่สามารถขึ้นไปได้และเรือลำหนึ่งก็จุได้มากเท่านั้นทั้งสามคนรีบไปเก็บข้าวของทันทีใช้เวลาไม่กี่นาทีและในไม่ช้าทุกคนก็พร้อมที่จะจากไปลูกเรือคนอื่นๆโทโจและมาทิราถูกขอให้ออกไปเนื่องจากที่นี่ไม่มีอะไรและพวกเขาสามารถดำเนินการกู้ซากเรือรอบๆและมองหาสิ่งที่น่าสนใจในทะเลพูดจบทุกคนก็แยกย้ายกันไปบิโปรสเริ่มขยายขึ้นในขณะที่เทอรานฟอร์มคารูเริ่มดึงเรือนามิยังใช้เวทมนต์เพื่อทำให้เรือเบาลงสำหรับการเดินทางคารูเริ่มดึงสูงขึ้นเรื่อยๆและทุกคนก็ตื่นเต้นขณะที่กำลังขึ้นไป อากาศจะเบาขึ้นที่นั่นดังนั้นโปรดรักษาพลังงานของคุณไว้ เคนเตือนทุกคนแม้ว่าลูฟี่จะไม่เข้าใจว่าเคนหมายถึงอะไร แต่คนอื่นๆก็เข้าใจเพราะออกซิเจนจะขาดแคลนที่นั่น แต่เที่ยวบินของพวกเขาไปยังเกาะลอยฟ้าจะไม่ไร้ผลบิโปรสไม่ได้ขึ้นไปในแนวดิ่งถนนถูกบรรทุกเป็นเกลียวเพื่อให้คนในเรือไม่ต้องจับสิ่งของเพื่อขึ้นไปด้วยเหตุนี้เรือจึงไปไม่สูงมากนักในระยะเวลาอันสั้น ในเวลานี้ทุกคนได้ยินจากเรือ จอแฮกแฮกทุกคนหันไปมองชายที่หัวเราะอย่างน่าเกลียด โซโลดูนั่นสิฟันหักเลยออสซานลูฟี่ตะโกนลั่นออสซันฟันหักเหรอเขาทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่โซโลถามนามิที่ได้เห็นชายคนนั้นก็รู้สึกสับสนเช่นกัน เยฮาฮาฮามูกุวาราโนลูฟี่ลงโทษเคนนี่ขอโทษที่ข้าไม่รู้จักเจ้ามาก่อนข้าเห็นว่าเจ้ามีผลปีศาจค่อนข้างมากที่จะดำเนินไปอย่างยิ่งใหญ่เยฮาฮ่าฮ่าฮ่า มันคือหนวดดำเขามาคนเดียวเกือบเหมือนในเรื่องเดิมที่เขาปรากฏตัวเคนมีรอยย่นที่คิ้วหนึ่งในเหตุผลหลักที่เขาประสบปัญหามากมายในการจัดการกับลูกเรือของชายคนนี้ก็คือเขาไม่ต้องการให้มีปัญหาใดๆระหว่างออกจากเกาะจายาแต่ชายคนนี้และเพื่อนร่วมทางที่ตายไปแล้วของเขายังคงปรากฏตัว ออสซันทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่ลูฟี่ตะโกนกลับไปหาเขา มูกิวาระลูฟี่เมื่อก่อนฉันไม่รู้จักคุณเพราะดวงตาและผมทรงใหม่แต่ตอนนี้ฉันรู้จักแล้วคุณคือคนที่มีค่าหัวมากกว่า100 ล้านเหรียญถ้าฉันจับคุณและรองกัปตันได้จะเป็นชิจิบุไคหนวดดำตะโกนกลับมาคำพูดเหล่านั้นทำให้ใบหน้าของทุกคนที่อยู่รอบๆลดลงทันที เขาบอกจะจับเราหรือเปล่าใช่ฉันได้ยินมาเหมือนกัน หนวดดำหัวเราะอีกครั้งและก่อนที่จะมีการเตือนใดๆเขาตะโกนพร้อมกับชี้มือไปที่เมอรี่จากพื้น คุโรสู่วังวนแห่งความมืดทันใดนั้นคารูซึ่งบินหนีไปบนบิโปรสรู้สึกถึงแรงดึงที่เชือกอย่างรุนแรงในตอนแรกมันไม่เป็นอะไรแต่ภายในไม่กี่วินาทีเรือก็หนักขึ้นมากแอร์และมันก็เริ่มลดระดับลงแล้วหรือไม่ก็ถอยออกจากคารู ทุกคนรู้สึกถึงแรงดึงในขณะนั้นนี่คือแรงโน้มถ่วงแม้แต่เรือก็ยังถูกดึงด้วยแรงสูงเคนไม่แสดงท่าทีสับสนและหยิบมอโยเนียของเขาออกมาเขาไม่สามารถนำสตอมเบรกเกอร์มาได้เพราะมันทำงานด้วยตัวของมันเอง เมฆก่อตัวขึ้นเบื้องบนและกลายเป็นความมืดหนวดดำที่กำลังจดจ่ออยู่กับการดึงเมอรี่เงยหน้าขึ้นและเขามีสีหน้าจริงจังเป็นครั้งแรกเขารู้สึกแย่มากเกี่ยวกับเรื่องนี้และหนวดดำก็พูดถูกได้ยินเสียงฟ้าร้องดังไปทั่ว เคนยกค้อนขึ้นและเหวี่ยงมันลงมาในอากาศสายฟ้าฟาดลงมาโดยไม่มีคำใบ้แอร์และมันฟาดใส่ร่างของหนวดดำอย่างแม่นยำเคนใช้พลังเต็มที่กับชายผู้นี้และไม่ถอย สายฟ้าทำให้เศษซากและฝุ่นฟุ้งกระจายออกจากสถานที่และทำลายบริเวณโดยรอบเล็กน้อยแรงดึงจากหนวดดำหยุดลงและเมอรี่ก็ทรงตัวได้บนไบฟรอสต์ ฉันสงสัยว่าเขาถูกทอดจนกรอบเหลือแต่กระดูกหรือเปล่าโรบินแสดงความคิดเห็น โรบินไม่พูดเรื่องน่ากลัวแบบนั้นอุซปกล่าวว่า เคนคุณใช้พลังไปไม่น้อยเขาคงตายไปแล้วลูฟี่กล่าวว่า ถ้าเขาตายง่ายขนาดนั้นฉันคงเป็นราชาของโลกไปแล้วเคนพูดขณะที่เขากำลังดูสถานที่ ฮะก่อนที่ใครจะรู้ตัวฝุ่นก็จับตัวไปแล้วและหนวดดำก็นอนอยู่บนพื้นเขากระตุกด้วยความเจ็บปวดแต่ก็ค่อยๆหยุดลงเช่นกันมีรอยไม่สองรอยบนตัวที่มีขนดกแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เขาลุกขึ้นยืนได้ เขายังมีชีวิตอยู่ได้อย่างไรคริกเก็ตซึ่งกำลังดูละครด้วยรู้สึกประหลาดใจมากขึ้นเมื่อเคนปล่อยสายฟ้าลงมาด้วยการขยับมือเขาก็แทบไม่เชื่อสายตาตัวเองแต่เมื่อเห็นว่าผู้ชายคนนี้สบายดีและยังลุกขึ้นยืนได้ทำให้เขาประหลาดใจมากขึ้น คนเหล่านี้คือใครสัตว์ประหลาดในผิวหนังมนุษย์ลงโทษเคนนี่เจวันนี้นายทำให้ฉันประหลาดใจหนวดดำกล่าวแม้ว่าเขาจะพูดแทบไม่ได้และเกือบจะไอแต่เขาก็มีความตื่นเต้นในดวงตาของเขาตอนนี้กลุ่มหมวกฟางเริ่มจริงจังผู้ชายที่สามารถยืนขึ้นได้หลังจากรับสายฟ้าไปที่ร่างกายของเขาไม่ใช่คนธรรมดาธรรมดา เจ้าใช้พลังผลปีศาจเพื่อลบล้างสายฟ้าในวินาทีสุดท้ายใช่หรือไม่เคนตะโกนลั่นยังมีระยะห่างระหว่างเขากับเมอรี่ โอ้ดูเหมือนเจ้าจะรู้จักผลปีศาจของข้าสินะหนวดดำถาม ท่านอาจารย์ท่านควรไปตามทางของท่านแล้วปล่อยให้พวกเราเดินทางต่อไปท่านจะไม่จบลงด้วยดีเคนเตือน สอนเรอรู้จักฉันดีเหตุผลที่ต้องดูแลเธอมากขึ้นหนวดดำกล่าว สอนไหมเขาคือหนวดดำนามิก็รับรู้ได้เช่นเดียวกับคนอื่นๆคนที่เอสตามาหา คุณขอมันเถอะครับครูเคนพูดจากนั้นดวงตาสีดำปกติของเขาก็เริ่มเปลี่ยนไปไม่ใช่สำหรับโตโมชาริงันสีแดงแต่เป็นดวงตาประเภทวงแหวนของลิมบัลสีเทา Chapter 154 Almighty Power ดวงตาของเคนเปลี่ยนจากดวงตาปกติเป็นดวงตาของรินนิกันมันแปลกมากเพราะเคนไม่มีแม้แต่เนตรวงแหวนมาตั้งแต่แรกด้วยซ้ำตามบรรทัดฐานหลังจากอีเทอร์นอลมันเกเคียวชาริงันเท่านั้นที่สามารถไปที่รินนิกันได้แต่สำหรับเคนนั้นแตกต่างออกไปเพราะเขาเป็นคนพิเศษ เคนไม่ได้เป็นจุนชูริกิของเทนเทลดังนั้นเพื่อชดเชยเขาระบบจึงตัดสินใจให้พลังแก่เขาด้วยวิธีที่แปลกที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ตามระบบแล้วเคนจะได้รับพลังทั้งหมดของรินนิกันนั่นคือพลังที่นางาโตะใช้กับเส้นทางทั้งหมดแต่นั่นหมายความว่าระบบมีระดับพลังงานที่แตกต่างกัน และตามระบบพลังบางอย่างของรินนิกันนั้นต่ำกว่าเมื่อเทียบกับมันเกเคียวชาริงันของโอบิโตคาถาการอวกาศของมิติคามุยมีพลังมากกว่าของรินเนกันดังนั้นสำหรับระบบนี้เคนจึงสามารถเข้าถึงพลังบางอย่างของรินเนกันได้ เป็นครั้งแรกที่เคนสามารถเข้าถึงพลังของรินนิกันและเขาต้องการใช้มันลูฟี่ขึ้นมาและกำลังจะโจมตีเมื่อเคนหยุดเขา อย่าเลยฉันอยากลองพลังใหม่ของฉัน คุณแน่ใจไหมลูฟี่ถาม ครับ เคนตอบพร้อมกับส่งสายตาให้เขาลูฟี่ไม่เคยเห็นดวงตาแบบนั้นมาก่อน เขาจึงปล่อยให้น้องชายของเขากุมบังเหียน เคนยกมือขึ้นและยื่นมือไปทางหนวดดำ เขาพร้อมที่จะแสดงท่าทีแบบเดิมต่อกลุ่มหมวกฟาง แต่รู้สึกสับสนกับสิ่งที่เคนกำลังทำบันโชเทนินดึงผู้ทรงอำนาจ ขณะที่เคนพูดคำเหล่านี้หนวดดำก็มองดูตัวเองด้วยความสยดสยอง เขาค่อยๆถูกยกขึ้นจากพื้นแรงโน้มถ่วงเพื่อเปลี่ยนเส้นทางของเขาสำหรับเขา หนวดดำผู้หวาดกลัวเพื่อหยุดเส้นทาง เขาใช้พลังผลไม้แห่งความมืดเพื่อยกเลิกการดึงที่เขาถูกยกขึ้น แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผลไม้สีเข้มสามารถดึงสิ่งต่างๆเข้าหาตัวมันเองเท่านั้นมันไม่สามารถขับไล่สิ่งต่างๆการขับไล่ทำได้ก็ต่อเมื่อเขาดูดอะไรบางอย่างเข้าไป แต่นี่ไม่ใช่กรณีที่นี่แต่หนวดดำไม่มีเวลาคิดมากนักก่อนที่เขาจะดึงสุดแรง การใช้ผลไม้สีเข้มของเขาทำให้การดึงของเขาเร็วขึ้นมากเท่านั้น ในเวลาไม่นานเขาก็อยู่ห่างจากเคนไม่กี่นิ้วเมื่อลูฟี่เข้ามาระหว่างหนวดดำกับเคน มือของเขาเต็มไปด้วยฮาคิเกราะก่อนที่เขาจะรู้ตัวลูฟี่ก็ปล่อยหมัดที่เต็มไปด้วยฮาคิใส่ทีชอและนั่นก็ถูกตรงท้องของทีชอเช่นกัน เขาไอเป็นเลือดทันทีแล้วถูกเหวี่ยงกลับไปยังที่เดิมที่เขาจากมาด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อ เคนยิ้มเมื่อเห็นอย่างนั้นหลังจากหลายปีมานี้ทั้งคู่มีความเข้าใจที่ถูกต้องต่อกันและสามารถต่อสู้ร่วมกันได้อย่างลงตัว การโจมตีของลูฟี่รุนแรงมากจนหนวดดำเกือบหมดสติ ลูฟี่ไม่ได้ใช้พลังผลปีศาจของเขา ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถลบล้างพลังได้เหมือนอย่างที่เคยทำ เคนไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้นเขาชี้มือไปที่หนวดดำอีกครั้งและพูดว่า ชินราเทนเซแรงผลักดันอันยิ่งใหญ่ และเช่นเดียวกับการเคลื่อนไหวครั้งก่อนของเคน หนวดดำรู้สึกถึงพลังแต่แรงนี้ไม่ใช่แรงดึงแต่เป็นแรงผลัก เขาถูกผลักลงบนพื้นอย่างรวดเร็วและหนักหน่วงจนใบหน้าและรูปร่างของเขาบิดเบี้ยว ตัวพื้นดินเองเริ่มผลักออกจากที่ของมันเพื่อรองรับแรงดึงดูดมหาศาล หนวดดำกำลังตั้งคำถามกับชีวิตของเขาขณะที่เขาถูกปฏิบัติอย่างเลวร้ายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้โดยแทบจะไม่มีใครเลย เมื่อเขาถูกเหวี่ยงลงกับพื้นจากการชก เขาไม่ได้คาดคิดว่าใครบางคนในแกรนด์ไลน์เริ่มต้นจะมีฮาคิอาวุธยุทโธปกรณ์ ด้วยการสังเกตของเขาเขาสามารถสัมผัสได้ว่าหมัดอันทรงพลังกำลังพุ่งเข้ามา แต่ไม่มีทางที่เขาจะสามารถหยุดตัวเองได้เมื่อเขาบินด้วยความเร็วที่รวดเร็วเช่นนี้ เขารู้จักฮาคิแต่ไม่ถึงระดับสูงที่จะทำให้ร่างกายของเขาเหมือนเวอร์โกได้ เขารู้เพียงเล็กน้อยและเชื่อมั่นว่าผลปีศาจของเขาจะช่วยเขาได้ แต่หมัดเพิ่งพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเป็นอย่างอื่น หมัดนั้นหนักไปที่ร่างกายของเขาแล้ว และชายราเทนเซทำให้กระดูกของเขาร้าวอย่างมาก การโจมตีของเคนนั้นร้ายกาจและเต็มไปด้วยความอาฆาตพยาบาท และจริงๆแล้วเขามีความตั้งใจเล็กน้อยที่จะฆ่าเขาที่นี่ หลังจากนั้นไม่กี่วินาทีเคนก็หยุดเพิ่มจักระในการโจมตี ไอ้เคนนี่มันบ้าอะไรเนี่ย อุซปถามขณะที่เขารู้สึกกลัวที่เขาเล่นตลกกับคนอัปลักษณ์คนนี้ ริเนกันของฉันตื่นแล้วและตอนนี้ฉันทำได้แค่ผลักและดึงเท่านั้น เคนตอบกลับ เท่านั้นเหรอชอปเปอร์ถาม ใช่ดวงตาของรินิกันถูกมองว่าเป็นเทพเจ้าดังนั้นในทางใดทางหนึ่งพลังจึงผิดแผนไปเล็กน้อย สายตาของทุกคนจับจ้องไปที่เคนเพราะพวกเขาไม่สามารถจินตนาการได้ว่าดวงตาของพวกเขาทรงพลังเพียงใด ลูฟี่เคยพูดถึงเนตรวงแหวนไปแล้ว เพราะเขารู้เรื่องนี้ตอนที่ยังเป็นฮิรุเซน ฮิรุเซนได้เรียนรู้อะไรมากมายจากอิทาจิ ดังนั้นเขาจึงให้แนวคิดทั่วไปแก่ทุกคนว่าเมื่อเคนปลุกเนตรของเขาให้ตื่น มันจะเป็นเกมบอลที่แตกต่างออกไป คุณปลุกเนตรของคุณแล้วหรือยัง ลูฟี่ถาม ไม่ริเนกันมีพลังที่สูงกว่าเนตรวงแหวนเนตรที่ตื่นขึ้นของฉันแตกหักเล็กน้อย เมื่อฉันปลุกมันขึ้นมาจะไม่มีใครแตะต้องตัวฉันได้ เคนตอบกลับ เป็นอะไรบอกเราหน่อยช่วยบอกเราที ชอปเปอร์อุซปและลูฟี่มีดวงดาวในดวงตาเมื่อพวกเขาอยากรู้ว่าเนตรวงแหวนมังเงเคียวมีพลังอะไร แต่เคนไม่ยอมบอกคริกเก็ตและผองเพื่อนมีเครื่องหมายคำถามอยู่บนหัว แต่พวกเขาไม่ได้ถามเพราะพวกเขารู้สึกว่าสิ่งที่เคนพูดถึงอาจเป็นความลับของลูกเรือ ในขณะเดียวกันหนวดดำก็ค่อยๆลุกขึ้นยืน เขามือหักข้อเท้าหักและซี่โครงร้าวสองสามซี่เขาลุกขึ้นช้าๆแต่ไอเป็นเลือดเขาไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ดีนัก Chapter 155 Not my problem โอ้เขายังคงยืนอยู่อุซปและคนอื่นๆมองกลับมาที่เขาเขาบาดเจ็บหนักแต่เขายังอยู่ที่นั่นไม่น่าแปลกใจเลยในการต่อสู้ครั้งแรกเขาสบายดีแม้ว่าจะโดนจักรพรรดิเพลิงย้ายจากเอสและส่งตัวเขาไปยังกองทัพเรือ เคนกระโดดลงจากเรือและลงจอดใกล้เขาลูฟี่อยากไปแต่ซันจิพูดขึ้นมาก่อน นี่เป็นเรื่องระหว่างเขากับเคนเขาต้องปล่อยให้เอสทำซันจิเตือนสติแม้ว่าพวกเขาจะชอบจับตัวซันจิแต่ซันจิก็รู้ว่าหากทำเช่นนั้นจะเป็นการไม่เคารพเอสและเขาแน่ใจว่าเคนก็รู้เช่นกันลูฟี่อยากจะพูดบางอย่างแต่ก็ชะงักมันเกี่ยวข้องกับศักดิ์ศรีของลูกผู้ชาย ลงโทษเคนนี่ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าปิดบังพลังที่แท้จริงจากรัฐบาลฮ่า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 กระแอมหนวดดำกล่าวเขาแทบจะไม่สามารถพูดคุยได้แต่หัวเราะเยาะเคน มาแชลดีทีชอรัฐบาลก็ไม่รู้แผนของคุณไม่อย่างนั้นคุณคงโดนประหารชีวิตเป็นคนแรกเคนตอบกลับด้วยการประชดประชันเช่นเดียวกัน โอ้คุณรู้จักฉันไหมฉันรู้สึกเป็นเกียรติสอนกล่าวว่า คุณเป็นคนที่พี่ชายของฉันกำลังตามล่าดังนั้นฉันจึงแตะต้องตัวคุณไม่ได้และความจริงแล้วส่วนหนึ่งในตัวฉันเองก็อยากเห็นคุณทั้งคู่ต่อสู้กันพี่ชายเคนกล่าวว่า พี่กระแอมใครคะหนวดดำถาม เอสเคนตอบ ตาขาวเหรอเยฮ่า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 ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมตาของคุณถึงแตกต่างออกไป ฉันไม่ผิดที่ชายอีกคนของคุณโจมตีทีมของฉันเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน ใช่ไหมฉันจำได้ว่าผู้การเอสพูดถึงพี่น้องหลายคนหนวดดำถามในขณะที่เขาดูตายในสายตาของเคน เคนตาไม่กระพริบแต่ในใจเขารู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย เขาไม่คาดคิดว่าผู้ชายอัปลักษณ์คนนี้จะสามารถคาดเดาได้ว่านั่นคือหนึ่งในพี่น้องของเขาที่ทำร้ายลูกเรือของเขาอย่างเลวร้าย เขาผิดคาดเล็กน้อยในการทำนายของเขา คนที่ทำร้ายพวกเขาคือเคนเอง การเงียบของคุณหมายความว่าใช่ฉันสงสัยว่าเป็นกัปตันของคุณหรือเปล่า กัปตันของคุณมีดวงตาที่แปลกมากจริงๆหนวดดำพูดในขณะที่เขาค่อยๆเดินไปหาเขา เคนไม่ใส่ใจที่จะตอบและต้องการดูว่าผู้ชายคนนี้มีแผนอย่างไร เขาเดินเข้ามาใกล้เคนช้าๆลูฟี่และคนอื่นๆเริ่มจริงจังขึ้นอย่างช้าๆลูฟี่พร้อมที่จะกระโดดไปข้างหน้าหากเขาเห็นสิ่งผิดปกติ อุซปพุ่งเข้าใส่ลูกธนูอย่างช้าๆซันจิที่เคยหยุดลูฟี่มาก่อนเท้าของเขาอุ่นขึ้นในขณะนี้และพร้อมที่จะพ่นไฟ โซโลแตะดาบของเขา ตอนที่ฉันได้พบกับเอสเขาค่อนข้างมั่นใจเขาคิดว่าเขาสามารถฆ่าพ่อของเราได้หนวดดำกล่าว เขาคิดว่าตัวเองมีพลังทั้งหมดเพราะผลปีศาจของเขา และเช่นเดียวกับเขาคุณคิดว่าตัวเองมีพลังทั้งหมดเพราะผลปีศาจของคุณ ทันทีที่เขาพูดแบบนั้นหนวดดำครึ่งตัวก็ดูเหมือนจะได้รับชีวิตใหม่และจับมือของเคนที่มองเขาอย่างอดทน อย่างน้อยนั่นคือสิ่งที่หนวดดำรู้สึก มือที่เขาสัมผัสนั้นไม่ใช่ของเคนเลย แต่เป็นแรงผลักเล็กๆน้อยๆที่เขาสัมผัสอยู่ จ้าฮ่าฮ่าฮ่าเอ๋เราทั้งคู่มีฮาคิสังเกตการณ์นายคิดว่ามันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ เคนตอบแล้วพูดว่า ชินราเทนเซ ครั้งนี้หนวดดำไม่ได้ล้มลงกับพื้น แต่ถูกเหวี่ยงออกไปในแนวนอนด้วยความเร็วสูงสุด เร็วและแรงมากจนต้นไม้หักขวางทางขณะที่เขาถูกเหวี่ยงกลับไป มันเหมือนกับตอนที่เจ็ดหางต่อสู้กับเพน คราวนี้เป้าหมายคือหนวดดำเอง หนวดดำถูกโยนเข้าไปในป่าที่ซึ่งทุกอย่างกลายเป็นซากปรักหักพังหลังจากที่ต้นไม้ล้มลงเนื่องจากแรงผลัก เคนเพียงแค่มองไปที่ป่าเล็กๆที่ถูกทำลายเพียงเสี้ยววินาทีสุดท้ายแล้วบินไปที่เรือ เคนคุณต้องสอนฉันท่านี้ ลูฟี่ตะโกนลั่นดวงตาของลูฟี่เป็นประกายเมื่อเห็นว่าการเคลื่อนไหวของเขาเจ๋งแค่ไหน คุณทำเองได้เคนตอบกลับคารูได้รับคำใบ้และเขาเริ่มดึงเรือไปที่บิโปรสอีกครั้ง เคนปล่อยผู้ชายแบบนี้จะดีเหรอ โรบินถามขณะที่เธอกังวลเล็กน้อย เธอสามารถบอกได้ว่าผู้ชายคนนี้เจ้าเล่ห์มาก และเขาอาจจะดึงข้อมูลบางอย่างในภายหลัง เขาสบายดีแม้ว่าฉันจะอยากเล่นกับเขามากกว่านี้ แต่เขาก็พร้อมที่เอสจะจับได้ฉันเชื่อมั่นในตัวเขา เคนตอบกลับไม่ว่ายังไงตอนนี้เอสก็มีพลังมากขึ้นด้วยเวทมนต์ของเขา แม้ว่าเขาจะสูญเสียพลังผลปีศาจไป แต่พลังเวทมนต์ของเขาจะทำให้เขารอดชีวิตมาได้ ผู้ชายคนนั้นต้องได้รับบทเรียนเขาวิ่งวุ่นไปมามากเกินไปและหลังจากได้รับพลังของเนจิมาหลายปี เขารู้สึกเหมือนว่าเขาสามารถมองทะลุจุดอ่อนของทุกคนได้ ปล่อยให้เขาทรมานสักหน่อย โรบินไม่พูดอะไรและมองไปรอบๆเหมือนคนอื่นๆลูกเรือไม่ได้สนใจหนวดดำมากนัก ผู้ชายคนนี้เป็นตัวปัญหาของเอสและเคนก็ไปหาเขาเพราะผู้ชายคนนี้มาตามล่าหัวพวกเขา เขากำลังพูดถึงอะไรเมื่อเขาพูดถึงพี่ชายอีกคนที่ทำร้ายเขา คุณใช่หรือเปล่านามิถามขณะที่เขาจำได้ว่าเคนใส่ชุดแปลกๆก่อนหน้านี้แล้วบินหนีไปได้อย่างไร เคนผงกศีรษะ ดูเหมือนคุณมีเรื่องบาดหมางกับเขานะ วีวีถามอย่างสับสนว่าทำไมเขาถึงโกรธผู้ชายคนนี้เล็กน้อย แม้ว่าชายคนนี้จะสังหารผู้บัญชาการของตนเองอย่างเลือดเย็น แต่ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับพวกเขา เขาแค่เกลียดฉันไม่ชอบฟันของเขาเคนตอบกลับนามิกลอกตากับสิ่งนั้นเคนไม่เคยแบ่งแยกหน้าตาหรือเชื้อชาติ มิฉะนั้นชาวประมงบนเกาะของเธอจะต้องถูกทำลายล้าง ต้องมีเหตุผลอื่นที่เขาไม่ได้บอก จิ้งหรีดรู้สึกสงสัยเล็กน้อยเกี่ยวกับลูกเรือ ดังนั้นเขาจึงถามไปรอบๆและด้วยเหตุนี้จึงเกิดการพูดคุยแบบสุ่มขึ้นในเรือขณะที่เรือกำลังบินสูงพร้อมเหล้าและอาหาร หนวดดำในจายาอยู่ในสภาพที่แย่มาก แต่เขายังไม่หมดสติในตอนนี้เขาเดินกลับมาพร้อมกับกระดูกที่หักไปหาด็อกคิวซึ่งคนอื่นๆกำลังรับการรักษาอยู่ ลาฟอร์ไฟกลับมาเมื่อหนวดดำกลับมา และเขากลับมาพร้อมกับข่าวที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่า Chapter 156 กันฟอลพวกเขาใช้เวลามากมายกับเมอรี่ก่อนที่จะเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ในที่สุด พวกเขาเห็นเมฆสีขาวขนาดใหญ่เรือแล่นผ่านเมฆขาวสองสามก้อนก่อนที่พวกเขาจะมองเห็นบางสิ่งที่สามารถอธิบายได้ว่าเป็นสวรรค์ มันสวยงามที่จะพูดน้อยเมฆที่นี่เป็นสีขาวบริสุทธิ์และไม่มีแม้แต่คราบสีดำ มีประตูขนาดใหญ่ที่มีถนนสีขาวหลายสายมาบรรจบกัน ประตูมีตู้เก็บค่าผ่านทางเรือค่อยๆแล่นไปที่ประตู นี่คืออะไร มันเขียนว่าสกายพีที่ประตูนี่คือเกาะที่เราตามมาหาจริงๆเหรอ แต่ตัวชี้ชี้สูงขึ้นมาก นี่อาจเป็นส่วนตรงกลางโรบินบอกว่าอย่างที่ทุกคนเห็นมีถนนอยู่หลังประตูด้วย น่าทึ่งมากฉันไม่เคยคิดว่าฉันจะได้เห็นสิ่งที่น่าสนใจในชีวิตของฉัน วีวีกล่าวเคนเมื่อเห็นว่าพวกเขามาถึงทะเลเมฆขนาดมหึมา จึงนำสตอมเบรกเกอร์ออกไปและคารูก็ถูกเรียกตัวกลับมา ทุกคนก็ต้องประหลาดใจอีกครั้งที่ก้อนเมฆทำเหมือนเป็นทะเลที่นี่ ไปที่ประตูนั้นกันเถอะลูฟี่รู้สึกตื่นเต้นและอยากจะไปให้ถึงที่หมาย แต่ก่อนที่พวกเขาจะได้ไปต่อในทิศทางนั้น ชายคนหนึ่งที่ดูเหมือนกำลังขี่อยู่บนก้อนเมฆพร้อมกับรองเท้าแปลกๆที่เหมือนรองเท้าสเก็ตก็หักเลี้ยวมาทางพวกเขา เขามีหน้ากากทรงสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่บนใบหน้า มือข้างหนึ่งถือโล่ทรงสี่เหลี่ยม และอีกข้างมีปืนแบบบาซูก้าอยู่บนไหล่อีกข้างหนึ่ง เคนซึ่งอยู่ในโลกเดิมของเขาสามารถบอกได้อย่างง่ายดายว่าชายคนนี้ดูเหมือนสำเนาสมัยใหม่ของชาวอินเดียแดงที่อาศัยอยู่ในอเมริกาเมื่อนานมาแล้ว ผู้ชายคนนี้คือใครซันจิเอ่ยถาม เขาต้องการอาหารของเราหรือไม่ฉันไม่แบ่งปันลูฟี่กล่าวว่า โอ้ยอยากได้อะไรโซโลตะโกนกลับมา ชายในหน้ากากตะโกนกลับมา เพื่อกำจัดคุณ โอ้คุณกำลังเข้ามาหาเราเคนอตไม่ได้ที่จะพูดคำที่มีชื่อเสียงเหล่านั้น ชายคนนั้นร่อนลงบนราวของเรือและเตะไปที่ซันจิอย่างรวดเร็วเป็นพิเศษด้วยรองเท้าสเก็ตแต่ในขณะที่เขาใกล้จะชนหน้าซันจิ เขาก็ถูกหยุดโดยซันจิซึ่งใช้เท้าของเขาเช่นกัน และการเปลี่ยนรองเท้าสเก็ตก็เกิดไฟไหม้ใต้เท้าของเขา ชายสวมหน้ากากรู้สึกประหลาดใจเขาเพิ่งทำลายล้างเรือหลายลำด้วยพละกำลังและบาซูก้าของเขาเพียงลำพัง และไม่มีใครสามารถต่อกรกับเขาได้ แต่ผู้ชายคนนี้หยุดการโจมตีด้วยเท้าของเขาอย่างง่ายดาย เคนพูดถูกที่นี่อากาศเบาบางมากเคลื่อนไหวปกติได้ยากนิดหน่อย ชายสวมหน้ากากรู้สึกโกรธเมื่อเห็นท่าทีเมินเฉยของชายเหล่านี้ ซึ่งดูเหมือนจะไม่สนใจว่าพวกเขาถูกโจมตี จึงชี้บาซูก้าไปที่พวกเขาเพียงเพื่อจะได้ยินคำพูดนั้น แอ็กซิโอ บาซูก้าที่ถืออยู่บนไหล่ของเขาจู่ๆก็บินออกจากมือของเขาและตกไปอยู่ในมือของนามิที่ถือไม้เท้าของเธอไว้ในมือข้างเดียว และมองไปที่บาซูก้าด้วยความอยากรู้อยากเห็น เธอเคยเห็นสิ่งเหล่านี้ในบางโลกที่วีวีและคนอื่นๆเคยไปแต่ไม่เคยเกิดขึ้นจริงดังนั้นเธอจึงสงสัย วีวีคุณทำสิ่งนี้ได้ไหม ฉันจะต้องเรียนมันวีวีตอบกลับ ชายสวมหน้ากากโกรธมากขึ้นและกระโจนไปเอาของของตนคืน แต่ได้ยินเท่านั้น อิชิโนกตะเฮคิเรกิอิเซนรูปแบบแรกทันเดอร์แคลปและแฟลตโซโลพุ่งออกจากที่ของเขาและพุ่งเข้าใส่ชายสวมหน้ากาก การเคลื่อนไหวอย่างกระทันหันนี้ถูกหยุดโดยชายคนนั้น แต่ก็มาพร้อมกับราคาโล่ที่เขาใช้หยุดการโจมตีได้ขาดครึ่ง และหนึ่งในรองเท้าสเก็ตของเขาก็หักเพราะสิ่งนี้เช่นกัน ชายคนนั้นถูกแรงผลักกระเด็นไปกระแทกกับผนังของเรือ มามาพวกนายนี่มันรุนแรงจริงๆ เสียงที่เก่าแก่มากดังมาจากด้านข้าง มีชายชราคนหนึ่งมีเครายาวสวมชุดอัศวินยุโรปโบราณยืนอยู่ และถือหอกปลายแหลมอยู่ในมือเขายืนอยู่บนนกตัวใหญ่มากซึ่งมีสีแปลกมาก สีสตรอเบอรี่และมีจุดสีดำทั่วตัวนก ลูฟี่โซโลและซันจิพร้อมที่จะจัดการเขาแล้วพวกเขาไม่ใยดีกับผู้ชายคนก่อนแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าพวกเขาไม่ได้จริงจังกับใครเลย ในความเป็นจริงเคนกำหนดกฎนี้โดยเนื้อแท้กับทุกคน ซึ่งแชงสอเองก็ปฏิบัติตาม อย่าทะเลาะกันเป็นเรื่องตลกและอย่าดูถูกใคร แต่ถึงกระนั้นเคนก็ไม่มีความสุขจริงๆเพราะเขาเห็นได้ง่ายว่าพวกเขาค่อนข้างละหลวมในการต่อสู้ เหตุผลเบื้องหลังการล่มสลายของศัตรูกลุ่มหมวกฟางคือพวกเขาเชื่อว่าพวกเขาเก่งกว่ากลุ่มหมวกฟาง เริ่มจากครอคโคไดไอเอ็นเอลซีพี9โมเรียโดฟามิงโกบิ๊กมัมหรือแม้แต่ไคโดในระดับหนึ่งแชงสอเป็นแบบอย่างที่ดีอย่างน้อยก็ในกรณีนี้สำหรับเคน เขาไม่ได้ดูถูกใครเมื่อเอสไปเยี่ยมเขาเพื่อพบเขา เขาก็พร้อมที่จะต่อสู้โดยใช้กำลังเต็มที่เพื่อเผชิญหน้ากับซูเปอร์โนวาใหม่ ดังนั้นเขาจึงเตือนพวกเขาเสมอว่าอย่าดูถูกแม้แต่มดตัวเล็กๆ แมทแมทฉันไม่ใช่ศัตรูที่นี่ชายชราพูดและแนะนำตัวเองว่าชื่อกันฟอลซึ่งเป็นทหารรับจ้างในท้องฟ้าที่คอยช่วยเหลือผู้คนหากพวกเขาให้เงินเขา เขามาเพื่อหยุดชายสวมหน้ากากจริงๆแต่ดูเหมือนว่าพวกเขาไม่ต้องการความช่วยเหลือใดๆ ปล่อยเขาไปได้ไหม กันฟอลชี้ไปที่ชายคนนั้นซึ่งถูกนามิจับไว้พร้อมกับไม้เท้าของเธอชายคนนั้นพยายามจะลุกขึ้นแต่ก็ต้องเงียบลงเมื่อวีวีชี้บาซูก้าของตัวเองมาที่เขา ชายคนนั้นสั่นเทาและดูเหมือนชายครึ่งตายที่กำลังกัดฟันด้วยความโกรธ เพื่ออะไรเขาโจมตีเราด้วยความคิดที่จะทำลายเมอรี่เขาโชคดีที่เราทำลายโลกของเขาได้เท่านั้น อุซปร้องออกมาว่าเขารู้สึกถึงเมอรี่เสมอและอะไรก็ตามที่ทำให้เธอเจ็บปวดเขาก็ทนไม่ได้ Chapter 157 Angel Beach ฉันเสียใจจริงๆสำหรับพฤติกรรมของเขาแต่ฉันหวังว่าคุณจะปล่อยเขาไปกันฟอร์พูดขณะที่เขาก้มศีรษะ เราปล่อยเขาไปได้แต่สัญญาข้อเดียวจ่ายให้เรานามิตะโกนขณะที่ดวงตาของเธอกลายเป็นท้องฮะผู้หญิงคนนี้คิดแต่เรื่องเงินเหรอเป็นไปตามคาดของหงนามิ กันฟอร์รู้สึกประหลาดใจกับพฤติกรรมตรงไปตรงมาของโจรสลัดเหล่านี้ที่แสดงออกมา เขาคิดว่าอาจจะต้องเจรจากับพวกเขามากกว่านี้ ชายที่พวกเขาจับได้เป็นคนของค่ายตรงข้าม ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องช่วยเขามากนัก แต่ตลอดชีวิตของเขากันฟอร์พยายามสร้างสันติภาพระหว่างผู้คนในชานเดียและสกายแองเจิล นอกจากนี้ผู้ชายคนนี้ยังมีความสำคัญต่อชาวชานเดียเพราะเขาเป็นผู้นำของพวกเขา ไวเปอร์เขาหวังว่าไวเปอร์จะได้รับความช่วยเหลือ ตาแก่ฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือจากคุณ คุณออกไปซะ ไวเยอร์ตะโกนออกมาเมื่อเห็นกันฟอร์ร้องขอชีวิตเขาไม่ต้องการเป็นหนี้บุญคุณใคร กันฟอร์ไม่ได้สนใจเขาและมองไปที่นามิที่พูดถึงเงิน คุณต้องการเงินเท่าไหร่ กันฟอร์ถามนามิตื่นเต้นกับสิ่งนี้มากขึ้นและเริ่มเจรจา ในขณะเดียวกันคริกเก็ตและคนอื่นๆก็ออกมาข้างหน้าและดึงหน้ากากของชายคนนี้ออกไป เขาพยายามขัดขืนแต่ก็ต้องเจ็บปวดเพราะปลายบาซูก้าในมือของวีวี รอยสักเยอะมากฉันชอบมันมาชิระกล่าวฉันอยากได้รอยสักนี้ด้วยตัวเองโชโจกล่าวว่าคริกเก็ตแค่มองเขาอย่างว่างเปล่าและไม่พูดอะไรครั้งหนึ่งแคลการาและเนอร์แลนด์เคยเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันในทางใดทางหนึ่งไวเยอร์และคริกเก็ตควรเป็นเพื่อนกันเนื่องจากพวกเขาอยู่ในสายเลือดเดียวกันเขาหวังว่าเขาจะสามารถพัฒนามิตรภาพเช่นนี้ได้ในภายหลังเคนไม่ต้องการเก็บไวเยอร์ไว้อยู่แล้ว แม้ว่าตามเหตุผลแล้วไวเยอร์จะเป็นฝ่ายผิดแต่เขาก็สามารถเข้าใจได้ว่าทำไมไวเยอร์ถึงมีปฏิกิริยาในแบบที่เขาทำโจรสลัดชื่อจอลลี่โรเจอร์มักจะพบกับศัตรูเสมอไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนและสำหรับคนอย่างพวกเขาที่หมกมุ่นเรื่องที่ดินของตัวเองก็เข้าใจได้ว่าทำไมเขาถึงมีปฏิกิริยาแบบนั้น นามิแอร์และกันฟอลบรรลุข้อตกลงดังนั้นไวเปอร์จึงได้รับอนุญาตให้ไปเขาแสดงความขยะแขยงบนใบหน้าเมื่อเขาถูกปล่อยตัวมันเป็นความอัปยศอดสูสำหรับเขาและเขาสาบานว่าจะกลับไปหาคนเหล่านี้แอร์และกันล้มด้วยเคนเห็นจึงพูดว่า จงละทิ้งความเกลียดชังของคุณมิฉะนั้นเราจะแสดงความสิ้นหวังมากว่าที่คุณเคยรู้จักในชีวิต ไวเปอร์ชะงักเล็กน้อยแต่ไม่ตอบและด้วยรองเท้าสเก็ตเพียงข้างเดียวเขาก็แล่นหายไปในเมฆสีขาวกันฟอลนั่งบนนกของเขาซึ่งกลายเป็นเปกาซัสปลอมเคนหัวเราะเมื่อเห็นมันอย่างน้อยมันก็ดูดีกว่าแข็งแกร่งเขายังคงรู้สึกเสียใจที่ปล่อยให้สตรองเกอร์จากไปเล็กน้อย ควรจะฆ่าเขาเสียตรงนั้นด้วยความคิดสุ่มๆเหล่านั้นในใจและดื่มด่ำกับทัศนียภาพที่สวยงามรอบๆตัวฉันขณะที่ไปถึงประตูหลักทะเลหมอกจึงเป็นสถานที่ที่คนคนหนึ่งควรไปสักครั้งในชีวิตด้วยความตื่นเต้นอุซปกระโดดลงไปในทะเลเพื่อสัมผัสก้อนเมฆและเขาก็ไม่ผิดหวังเขาออกมาจากด้านล่างของทะเลเมฆแต่แน่นอนว่าไม่เหมือนกับเรื่องเดิมที่เขาเกือบตายเขาสามารถกลับมาได้เพราะเขาสามารถออกอากาศได้แล้ว หลังจากมาถึงประตูแล้วพวกเขาได้พบกับนายประตูซึ่งขอชำระเงินนามิขอจำนวนเงินที่ต้องการและการฟังค่าผ่านทางที่ต้องจ่ายทำให้เธอสิ้นหวังและเธอก็พร้อมที่จะลบล้างความทรงจำของผู้หญิงคนนั้นด้วยซ้ำแต่แน่นอนว่ามันเป็นเพียงแค่ความคิดของเธอเท่านั้นและผู้เฝ้าประตูที่ชื่ออเมซอนบอกว่าพวกเขาสามารถเข้าไปได้แม้ว่าจะไม่จ่ายเงินซึ่งทำให้ทุกคนรู้สึกโล่งใจ แต่พวกเราจะเป็นผู้ลี้ภัยใช่ไหมถูกทหารศักดิ์สิทธิ์ตามล่าเคนแสดงความคิดเห็นเมื่อทุกคนพร้อมที่จะแล่นเรือสิ่งนี้ทำให้อเมซอนตัวสั่นในชีวิตของเธอเธอหลอกลวงผู้คนมากมายด้วยวิธีนี้เนื่องจากเธอไม่มีอำนาจในการจ่ายค่าผ่านทางเธอจึงแค่ตราหน้าว่าคนที่เข้ามาเป็นอาชญากรที่ถูกตามล่าจนตัวตาย ความเงียบของอเมซอนพิสูจน์ให้เห็นว่าสิ่งที่เคนพูดนั้นถูกต้องเคนเกลียดคนอย่างเธอเธอเป็นคนประเภทที่ไม่ลังเลเลยที่จะบงการผู้คนเพียงเพื่อความสนุกและรสนิยมของเธอเองเธอสามารถพูดถึงสถานะผู้ลี้ภัยได้อย่างง่ายดายแต่เธอละเว้นจากการทำเช่นนั้น และนี่ไม่ใช่แค่สำหรับพวกเขาแต่สำหรับคนอื่นๆที่เคยมาที่เกาะด้วย อะไรนะอะไรนะพูดอะไรฉันไม่เข้าใจอเมซอนพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือเธออายุมากขึ้นและหวาดกลัวมากขึ้น เรียกการฟอลเคนเอ่ยขึ้นแต่นกหวีดที่เขาให้ไว้สำหรับเหตุฉุกเฉินเท่านั้นนามิท้วง เหตุฉุกเฉินที่เราอาจมีที่นี่อาจเป็นเรื่องที่เขาไม่สามารถรับมือได้เคนออกความเห็นนามิดูสลดใจแต่เธอโทรหากันฟอลซึ่งมาถึงใน5นาทีกันฟอลรู้สึกสับสนเกี่ยวกับการโทรของเขาซึ่งเขาได้มอบเงินจำนวนหนึ่งให้กับนามิ วีวีอธิบายต่อไปว่าหญิงชราคนนี้หลอกลวงพวกเขาอย่างไรอเมซอนสั่นสะท้านเธอไม่คิดว่าผู้ปกครองคนก่อนของสกายเยียจะถูกเรียกด้วยสิ่งเล็กน้อยเช่นนี้กันฟอลมองอเมซอนด้วยความผิดหวังแต่พูดในตอนท้ายว่าเขาไม่สามารถทำอะไรได้ จริงๆแล้วเคนอยากจะเกือบจะฆ่าผู้หญิงคนนี้ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบต่อการตายของผู้บริสุทธิ์ที่เดินทางมายังเกาะแห่งนี้ด้วยแต่สุดท้ายเขาก็ยอมมอดกลั้นการต่อสู้กับเอเนลจะต้องเกิดขึ้นต่อไปเขาจะดูแลเธอเมื่อนั้น เรือเมอรี่เริ่มแล่นอีกครั้งและบินสูงขึ้นไปอีกและในที่สุดหลังจากลอยขึ้นในแนวดิ่งพวกเขาก็มาถึงจุดหมายปลายทาง The Angel Beach ลูฟี่เธอรู้สึกไหมจู่ๆเคนก็ถามขึ้น ใช่ค่ะเหมือนเธอทุกที่เลยลูฟี่ตอบกลับคุณพูดอะไรเนี่ยฮะความรู้สึกนี้มันอะไรกันอุซปกล่าวว่า Chapter 158 God Shrimp พวกคุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไรกันวีวีรู้สึกสับสนกับท่าทางของลูฟี่โซโลซันจิและอุซป มีคนกำลังดูอยู่ไม่สิกำลังฟังเราอยู่โซโลกล่าว อะไรนานี่คำพูดเหล่านั้นทำให้คนอื่นๆหวาดกลัวพวกเขาเริ่มมองไปรอบๆเพื่อดูว่าใครแอบฟังพวกเขาอยู่แต่ไม่พบใครเลยสิ่งนี้ทำให้พวกเขารู้สึกไม่สบายใจมากขึ้นแม้แต่คริกเก็ตและคนอื่นๆก็เชื่อในสิ่งที่พวกเขาพูดและค้นหารอบๆอย่างขมักเขม้น คุณหาเขาไม่เจอเขาอยู่ไกลมากเคนกล่าวว่า คุณได้ยินเขาไหมลูฟี่ถามเคนผงกศีรษะ เขาเป็นอะไรเขาทำได้เหมือนคุณเหรอซันจิเอ่ยถามมาถึงตอนนี้ทุกคนรู้ว่าเคนที่มีฮาคิของเขาสามารถฟังได้ไกลมากและยังสามารถระบุตำแหน่งของทุกคนที่เขาฟังได้การควบคุมสายฟ้าทำให้เขามีพลังนั้นแต่ตอนนี้พวกเขาพบว่ามีชายอีกคนที่สามารถทำเช่นนั้นได้ดังนั้นพวกเขาจึงสับสน น่าจะเป็นคนที่ได้กินผลโลเกียสายฟ้าโลเกียนั่นก็เหมือนกันสายฟ้าบัดซบเราถึงวาระแล้วนามิ ลูฟี่ช่วยเราด้วยชอปเปอร์แม้แต่อุซปที่เคยสูงส่งก็ยังรู้สึกกลัวจระเข้ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขาเพราะผู้ชายคนนั้นทำจากทรายเท่านั้นแต่สายฟ้าหมายความว่าเขาจะเป็นคนอย่างเคนและนั่นเป็นฝันร้ายสำหรับเขา ฉันสงสัยว่ามาริโมจะไม่เป็นมาริโมอีกต่อไปหลังจากถูกฟ้าผ่าและขนของเขาจะกลายเป็นสีเหลืองซันจิกล่าวว่า อะไรนะแม่ครัวหุยหุยอยากให้ฉันเปลี่ยนสีผมเป็นสีเขียวเหรอโซโลตะโกนกลับมา ใครชอบสีเขียวบ้างน่ารังเกียจโซโลกับซันจิเริ่มทะเลาะกันในขณะที่ลูฟี่หัวเราะเยาะพวกเขาดูเหมือนพวกเขาจะไม่สนใจจริงๆว่ามีใครฟังพวกเขาอยู่หรือเปล่าคริกเก็ตและคนอื่นๆรู้สึกประหลาดใจมากกับความเมินเฉยของคนเหล่านี้แต่ไม่ได้แสดงความคิดเห็น ในไม่ช้าพวกเขาก็มาถึงชายฝั่งของชายหาดที่พวกเขาเห็นมาแต่ไกลหลังจากขึ้นมา ทุกคนแทบรอไม่ไหวที่จะขึ้นไปบนชายหาดและกระโดดลงจากเรือแมทิราโชโจและคนอื่นๆก็ตื่นเต้นเช่นกันจิ้งหรีดเองก็ตาแฉะแม้ว่าพวกเขาจะไม่พบอาณาจักรสีทองแต่การได้เห็นความงามเช่นนี้ด้วยตาของเขาเองก็เพียงพอแล้วสำหรับเขาเขาดีใจที่ได้นั่งรถไปกับโจรสลัดโง่เขลาเหล่านี้แต่การเป็นคนโง่ทำให้พวกเขากล้าหาญมากขึ้น นามิและชอปเปอร์ยังคงสั่นคลอนเล็กน้อยจากสิ่งที่พวกเขาได้ยินและอยู่ใกล้เพื่อนร่วมทีมที่ทรงพลังหลังจากไปถึงชายหาดทุกคนก็เริ่มย้ายไปรอบๆและในไม่ช้าก็พบกับโคนิสผู้หญิงที่อาศัยอยู่ในสกายพีเธอสวยมากปีกสีขาวบนหลังทำให้เธอดูเหมือนนางฟ้า แม้แต่เคนที่ดูเหมือนจะไม่ได้รับผลกระทบจากความงามแต่ปกติแล้วก็ยังมองไปที่โคนิสด้วยความชื่นชมและซูจิ้งจอกฟ้าของเธอก็ทำเอาเคนแทบละลายในความน่ารักเขาอดไม่ได้ที่จะเลี้ยงมันซูดูเหมือนจะชอบที่เคนลูบคลำมัน ชอปเปอร์มองไปที่จิ้งจอกฟ้าตัดสินใจดูว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้หรือไม่และเขาก็สามารถทำได้หลังจากพยายามอยู่พักหนึ่งแม้ว่าสีจะเป็นสีเขียวแต่รูปร่างและขนาดก็เหมือนกันทุกประการซูรู้สึกสับสนและเริ่มดมกลิ่นที่ชอปเปอร์จากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มเล่นกันเองโคนิสรู้สึกประหลาดใจกับสิ่งนี้และถามว่าชอปเปอร์ทำได้อย่างไร แน่นอนว่าทั้งหมดนี้เป็นผลมาจากผลปีศาจที่ชอปเปอร์กินเข้าไปจึงนอนกัดฟันโคนิสประทับใจมากและเชิญพวกเขาไปที่บ้านของเธอตอนนั้นเองที่กุ้งตัวใหญ่โผล่ออกมาจากใต้เมอรี่กุ้งมีขนาดใหญ่เป็น2เท่าของเมอรี่และเขียนคำว่า God ไว้บนหัวของมัน มันเอาเมอรี่ไว้บนหัวแล้วเร่งออกไปแต่เป็นการตายอย่างน่าเสียดายก่อนที่มันจะไปได้ไกลกว่านี้ลูกธนูหลายดอกถูกยิงเข้าใส่เรือด้วยความเร็วสูงมากและก่อนที่กุ้งจะหันหัวไปดูว่าเสียงโหยหวนนั้นเป็นอย่างไรลูกธนูส่องแสงก็พุ่งเข้าใส่ร่างของกุ้ง ลูกธนูบางลูกพุ่งผ่านร่างของกุ้งขณะที่ลูกธนูบางลูกพุ่งเข้าที่โครงกระดูกภายนอกที่หนาของมันกุ้งตัวใหญ่ส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดแน่นอนว่าเป็นอุซปมีใครบางคนหรือบางสิ่งต้องการพรากเมอรี่ไปและอุซปก็ไม่มีสิ่งนั้น นี่คือความรักของเขาและไม่มีใครได้รับอนุญาตให้แตะต้องมันโคนิสคริกเก็ตและคนอื่นๆอ้าปากค้างกับพื้นตลอดเวลาที่ผ่านมาลูกเรือสนุกสนานกับพวกมันและทำตัวงี่เง่าแต่เมื่อถึงเวลานั้นพวกมันกลายเป็นสัตว์ประหลาด อุซปฆ่าสิ่งนี้ฉันอยากกินมันลูฟี่ตะโกนในขณะที่น้ำลายไหลออกจากปาก กุ้งเอาไปต้มกับกะทิแล้วผัดกับผักก็อร่อยทีเดียวซันจิพูดพร้อมกับจุดบุหรี่แต่ไม่ใช่ทุกคนที่หน้าตาดีและเคนก็เป็นหนึ่งในนั้น เขาให้ความสนใจกับสิ่งรอบตัวอย่างใกล้ชิดโคนิสไม่ได้ขอให้กุ้งก๊อตมาเอาเรือเหมือนในเรื่องเดิมซึ่งหมายความว่าเอเนลต้องเป็นคนสั่งเพราะอเมซอนไม่ได้ฉกฉวยพวกมัน เอเนลต้องได้ยินการสนทนาของพวกเขาและต้องการเล่นกับพวกเขาสำหรับลูฟี่และเคนเอเนลเป็นแค่คนที่พวกเขาสามารถดูแลได้แต่สำหรับโซโลและคนอื่นๆเขาไม่ง่ายอย่างนั้นแน่นอนว่าพวกเขาเชี่ยวชาญฮาคิอาวุธยุทโธปกรณ์แล้วแต่สำหรับการลงจอดพวกเขาจำเป็นต้องเข้าใกล้เขาซึ่งเป็นเรื่องยากเนื่องจากความเร็วดุจสายฟ้าและฮาคิสังเกตการณ์ สำหรับคนอื่นที่เขาห่วงใยนี่จะเป็นการต่อสู้ที่ยากลำบากสำหรับลูกเรือของเขาเคนพยายามเข้าถึงมิติคามุยเพื่อที่เขาจะได้เดินทางได้เร็วเกือบเท่าเอเนลแต่เขาก็ไม่สามารถทำได้ ในขณะเดียวกันหลังจากยิงธนูมากขึ้นกุ้งก็ตายและผู้คนที่อยู่รอบๆก็ออกมาดูว่าความวุ่นวายนั้นเกี่ยวกับอะไรเมื่อพวกเขาเห็นกุ้งถูกลูฟี่และพรรคพวกลากไปที่ชายหาดพวกเขาก็วิ่งกลับบ้านโดยกลัวพระพิโรธของพระเจ้า Chapter 159 Upper Yard โคนิสรู้สึกตัวสั่นด้วยความกลัวเมื่อเห็นสิ่งนี้การมาของกุ้งหมายความว่าพระเจ้าไม่ชอบการมีอยู่ของพวกมันที่นี่ดังนั้นในทางหนึ่งโจรสลัดที่เพิ่งมาถึงเหล่านี้ก็เป็นอาชญากรแต่พวกเขาสามารถสังหารผู้ส่งสารของพระเจ้าได้ในไม่กี่วินาทีคนเหล่านี้คือใคร ลูฟี่และคนอื่นๆไม่เห็นความสยดสยองบนใบหน้าของผู้คนรอบข้างแต่มองเห็นอาหารที่พวกเขาจะได้รับมีเพียงเคนโรบินและนามิเท่านั้นที่สังเกตเห็นความกลัวของคนอื่นๆแต่พวกเขาก็ไม่ถือสาอะไรพวกเขาเป็นโจรสลัดตั้งแต่แรกทำไมพวกเขาถึงสนใจคนอื่นหลังจากเอากุ้งไปที่ชายหาดแล้วซันจิก็ก่อกองไฟกองใหญ่ เขาเชิญทุกคนแม้แต่โคนิสบัดนี้นางปอกายาผู้เป็นบิดาได้กลับมาพร้อมกับวายโยแน่นอนว่านามิตื่นเต้นเมื่อเห็นสิ่งนี้และอยากขี่แต่นามิถูกหยุดไว้และไม่ใช่ใครอื่นนอกจากวิวีในโลกของตัวละครของเธอเธอได้พบกับสิ่งทันสมัยมากมายแม้กระทั่งเรือเร็วแต่สิ่งเหล่านั้นมักจะใหญ่โต แต่เครื่องเวเวอร์ดูเหมือนจะเล็กลงและเร็วขึ้นดังนั้นเธอจึงต้องการวิจัยสักหน่อยนามีอารมณ์เสียกับสิ่งที่วิวีพูดแต่เธอก็ปล่อยให้เธอมองไปที่คนหวั่นไหวโคนิสและปากายารู้สึกสับสนกับเรื่องนี้แต่ไม่ได้ถามว่าพวกเขาต้องการทำอะไรโดยการมองไปที่คนหวั่นไหว พวกเขากังวลเกี่ยวกับกุ้งที่พวกเขาจับได้มากขึ้นเคนเห็นการต่อสู้แล้วโคนิสไม่ต้องการหยาบคายด้วยการปฏิเสธคำเชิญแต่เธอก็ไม่ต้องการต่อต้านพระเจ้าของพวกเขาเช่นกันหมวกเบเรบางส่วนแอบดูอยู่แต่ก็กลัวเกินกว่าจะเข้าใกล้หลังจากสิ่งที่พวกเขาเห็น โคนิสถ้าคุณอยากปฏิเสธคำเชิญคุณทำได้เคนกล่าวว่า ฉันทำได้เคนคุณกำลังพูดถึงอะไรถ้าโคนิสจังอยากใช้เวลากับเราเธอก็ทำได้คุณว่าโคนิชวันไม่ใช่เหรอซันจิกระสับกระส่ายเพราะคิดว่าเคนพยายามไล่เธอออกไป มันอันตรายถ้าเธออยู่ใกล้เราเธอจะถูกเป้าหมายโดยพระเจ้าเคนเตือนพวกเขาแม้ว่าพวกเขาจะค่อนข้างไม่เมินเฉยและไร้กังวลแต่พวกเขาก็ยังรู้สึกได้ถึงฮาคิสังเกตการณ์ที่วนเวียนอยู่รอบตัวพวกเขาพวกเขาได้รับการเตือนอีกครั้งว่ามีคนมองพวกเขาตลอดเวลา เคนเราห้ามมันไม่ได้เหรอโซโลอดไม่ได้ที่จะถามเขาไม่ชอบความจริงที่ว่ามีคนมองพวกเขาตลอดเวลามันทำให้เขารู้สึกอึดอัด แน่นอนถ้าคุณมีพลังพอๆกับแชงสอคุณก็หยุดมันได้เคนกล่าวว่า แชงสอแชงสมีพลังขนาดนั้นเลยเหรอลูฟี่ถาม มีอีกชื่อหนึ่งสำหรับแชงคูสในโลกใหม่ฮาคินักฆ่าแห่งการสังเกตการเขาสามารถทำให้ฮาคิการสังเกตของคุณเป็นกลางได้แม้ว่าคุณจะมีฮาคินั้นและเอาชนะคุณได้เคนกล่าวว่า ยังไงเขาทำอย่างนั้นได้ยังไงซันจิและอุซปรู้สึกทึ่งเช่นเดียวกับคนอื่นๆฉันไม่แน่ใจมีคนบอกว่าเขาสามารถรวมฮาคิของผู้พิชิตและฮาคิสังเกตการเพื่อบรรลุสิ่งนั้นได้เคนพูดในขณะที่เขานึกถึงหนังเรื่องอูต้าและแน่นอนการทุบตีที่คิดได้รับจากเขา สาปแช่งลูฟี่และคนอื่นๆพึมพำแต่สิ่งที่พวกเขาได้ยินทำให้พวกเขาเข้าใจว่าช่องว่างนั้นใหญ่แค่ไหนโซโลยังไม่สามารถเข้าถึงฮาคิของผู้พิชิตได้และสิ่งนี้ทำให้เขากังวลเล็กน้อยเขาจำเป็นต้องทำให้ตัวเองมีพลังมากขึ้นขณะที่พวกเขาคุยกันนามิวิวีและโรบินก็เข้ามาบอกโคนิตว่าไม่เป็นไรเธอกลับไปได้แล้ว เธอไม่จำเป็นต้องอยู่กับพวกเขาเพราะมันจะอันตรายโคนิตไม่รู้จะพูดอะไรและพูดเพียงว่าถ้าพวกเขาต้องการไปที่สนามชั้นบนพวกเขาจำเป็นต้องรู้ทิศทางโดยทั่วไปที่นี่ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าท่าล็อกของนามิยังชี้ไปที่อื่นและพวกเขายังไปไม่ถึงเกาะ ตามคำแนะนำพวกเขาจำเป็นต้องไปที่ลานด้านบนจากนั้นท่าไม้ตายของพวกเขาจะถูกตัดสินแต่การไปที่นั่นหมายความว่าพวกเขาจะไปถึงดินแดนแห่งทวยเทพซึ่งพวกเขาจะตกเป็นเป้าหมายนามิขอบคุณเธออย่างมากที่ช่วยพวกเขาและอวยพรให้พวกเขามีชีวิตที่ปลอดภัย แม้ว่าโคนิสและปากายาจะจากไปพวกเขาก็รู้สึกผิดพวกเขาคิดว่าพวกเขาได้ผลักโจรสลัดผู้บริสุทธิ์เหล่านี้ไปที่อัปเปอร์ยาร์ดซึ่งเป็นที่รู้จักว่าเป็นสุสานสำหรับโจรสลัดหรือใครก็ตามที่ไม่ใช่สาวกของพระเจ้าที่ก้าวเข้ามาที่นั่น ในขณะเดียวกันนามิบอกว่าพวกเขาจำเป็นต้องไปที่อัปเปอร์ยาร์ดและพวกเขาสามารถจ้างเรือเพื่อไปที่นั่นได้โคนิสให้พวกเขาใช้เรือลำเล็กสองลำเพื่อไปยังลานด้านบนโดยขี่ไปตามถนนเมฆที่นั่น ผู้คนที่ยุ่งอยู่กับการกินตระหนักว่าหลังอาหารพวกเขาต้องไปทำงานลูฟี่กินกุ้งเหมือนหมีหิวโหยและรักกุ้งทุกตัวแม้จะมีขนาดใหญ่ขนาดนั้นซันจิก็สามารถปรุงมันได้อย่างสมบูรณ์แบบแม้แต่เคนก็ยังประทับใจ หลังจากอิ่มท้องและใส่ถุงอาหารและน้ำเป็นเวลา1 ชั่วโมงทุกคนก็พร้อมที่จะไปที่อัปเปอร์ยาร์ดเรือลำเล็กนั้นค่อนข้างตลกและจริงๆแล้วลูฟี่อยากไปเรือที่ใหญ่กว่าแต่กลับถูกอุซปและซันจิเฆี่ยนตีเพราะเนรคุณโคนิสให้พวกเขายืมเรือและเขาควรจะมีความสุข เมื่อทุกคนขึ้นเรือเหลือแต่เคนที่ยืนอยู่บนชายหาด เคนไปกันเถอะเราต้องไปแล้วลูฟี่กล่าวว่า ไม่คุณไปเถอะฉันมีคนมาพบที่นี่เคนกล่าวว่า ใครบางคนคนอื่นสับสน มีคนอื่นๆบนเกาะที่ต้องการความช่วยเหลือจากฉันพวกนายไปเถอะฉันจะไปพบพวกนายที่สนามด้านบนเคนกล่าวว่า เคนอย่าทิ้งพวกเราไปนายมีพลังพอๆกับลูฟี่ฉันไม่อยากตายชอปเปอร์ร้องลั่นตั้งแต่วินาทีที่เขารู้ว่ามีคนใช้สายฟ้าเขาก็กลัวจนแทบขาดใจแน่นอนว่าเขาไม่ต้องการปล่อยเคนไป ไม่เป็นไรพวกเจ้าล้วนแข็งแกร่งข้าเชื่อในตัวพวกเจ้าเคนกล่าวว่า Chapter 160 Hello God ลูฟี่และคนอื่นๆไม่ถามอะไรมากนักและเริ่มออกเดินทางเคนสามารถใช้ฮาคิสังเกตการณ์เพื่อค้นหาพวกเขาได้เสมอดังนั้นนี่จึงไม่ใช่เรื่องใหญ่อันที่จริงพวกเขาสามารถขี่ไบฟรอสและไปที่อัปเปอร์ยาดอซึ่งอยู่ใกล้กันได้แต่ไม่ได้ทำลูฟี่ชอบการผจญภัยและเขาจะไม่ยอมให้อะไรมาขวางทางในไม่ช้าเรือเล็กทั้งสองลำก็แล่นออกไปและหายไปในถนนเมฆที่นำไปสู่ลานด้านบนเคนเพียงแค่มองพวกเขาจากฝั่งหมวกเบเร่ที่ทำงานเป็นตำรวจภายใต้คำสั่งของเอเนลรู้สึกสับสนว่าทำไมผู้ชายคนนี้ถึงไม่ไปกับพวกเขา เขากลัวไหมแต่เขาดูเป็นคนที่ค่อนข้างให้เกียรติลูกเรือแล้วทำไมเขาถึงไม่ไปละหมวกเบเร่บางคนต้องการทดสอบโชคของพวกเขาและดูว่าพวกเขาจะจับเขาและนำเขาไปหาเทพเจ้าได้หรือไม่แต่ก่อนที่พวกเขาจะทำอย่างนั้นได้เคนก็นำสตอมเบรกเกอร์ของเขาออกมาและก่อนที่หมวกเบเร่จะติดอาวุธได้เขาก็เปิดบิฟโรสและหายไป หมวกเบเร่ตกตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้นและมองดูวงกลมไฟประหลาดบนพื้นด้วยความประหลาดใจนี่มันอะไรกันเนี่ย เมื่อเคนปรากฏตัวอีกครั้งเขาอยู่ในสถานที่ใหม่สถานที่นี้ดูเหมือนวัดเก่าที่มีโครงสร้างเป็นกำแพงแต่มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัยที่ลานวัดเก่ามีชายคนหนึ่งนอนตะแคงกินผลไม้พลางมองไปรอบๆดวงตาของเขาดูเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่นและดูเหมือนจะเป็นคนที่ไม่สนใจโลกแต่เมื่อเคนโผล่ขึ้นมาเหนือศีรษะเขาก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองดวงตาของเขายังคงหลงตัวเองและความซับซ้อนของพระเจ้าที่เขารักษาไว้เสมอ นี่คือเอเนลและเคนเพิ่งโผล่มาใกล้ๆเคนค่อยๆลอยลงมาเขาไม่ต้องการให้มอนีหรือสตอมเบรกเกอร์บินอีกต่อไปดวงตารินิกันของเขาอนุญาตให้เขาทำเช่นนั้นโดยไม่ต้องช่วยเหลือในตอนนี้สายตาของเอเนลไล่ตามเขาลงมาและเขาไม่ได้พูดอะไรเขายังสงสัยเกี่ยวกับโจรสลัดใหม่ที่มาถึง พวกเขาสามารถจัดการกุ้งที่เขาส่งไปได้อย่างง่ายดายและตอนนี้ก็มีผู้ชายอีกคนเคนไม่พูดอะไรและเดินไปหยิบแอปเปิลที่วางอยู่บนโต๊ะและนั่งตรงข้ามเอเนล ผู้ติดตามของเขาไม่อยู่ในขณะนี้ดังนั้นเขาจึงอยู่กับเคนตามลำพัง เอมิเนฉันหมายถึงเอเนลฉันพูดถูกเอเนลแค่มองเขาโดยไม่ตอบสนองใดๆและได้ยินเพียงเสียงเคี้ยวของเขาเท่านั้น การได้นั่งเฉยๆและมีความสุขกับตัวเองคงจะดีเพราะครั้งหนึ่งในชีวิตคุณเคยโชคดีเคนกล่าวว่า ใครให้มานั่งคุยกับฉันแบบนี้ เอเนลตอบด้วยน้ำเสียงที่สงบและเป็นระเบียบ ทำให้แน่ใจว่าได้ยินทุกคำพูดของเขา ด้วยคำพูดนั้นเอเนลยกมือขึ้นและพูดว่า 10,000 โวลต์ ประกายสายฟ้าขนาดใหญ่ปกคลุมมือของเอเนลในเวลาเพียงเสี้ยววินาที และประกายสายฟ้าขนาดใหญ่แบบเดียวกันก็พุ่งเข้าใส่เคนด้วยความรุนแรงทั้งหมด ความรุนแรงนั้นรุนแรงมากจนทุกสิ่งที่ขวางหน้าถูกกำจัดจนหมดสิ้น เผาทุกอย่างให้เกรียม เคนโจมตีสายฟ้าฟาดเต็มแรงโดยไม่แม้แต่จะขยับ ทั้งคู่ไม่สนใจที่จะย้ายเดิมทีเขาคือทอการโจมตีด้วยธาตุใดๆจากใครก็ตามในโลกนี้แทบจะเป็นเรื่องตลกสำหรับเขา แม้แต่อาคาอินุก็ไม่สามารถทำเรื่องแย่ๆกับเขาได้ลืมเอเนลที่ไม่มีอามาเมนฮากิและพึ่งพาผลปีศาจเพียงอย่างเดียว เอเนลกลับไปกินข้าวเพราะเขาคาดว่าชายที่บินลงมานั้นตายไปแล้วครึ่งหนึ่งหลังจากถูกไฟ10,000 โวลต์ของเขาโจมตีแต่เมื่อฝุ่นจางลงและเขาเห็นเคนนั่งอยู่ในท่าเดียวกับตอนที่เขายังมองเขาอยู่เขาก็ผงะเล็กน้อย คุณทำได้ดีด้วยการหลบการโจมตีของฉัน เคนทึ่งกับความหลงตัวเองของผู้ชายคนนี้และเขาคิดว่าเคนหลบการโจมตีของเขาได้อย่างไร10 ล้านโวลต์คราวนี้จากมือของเอเนลไม่มีประกายไฟแต่เป็นลำแสงสีขาวทรงกระบอกที่พุ่งจากมือไปหาเขา เคนก็เหมือนกับครั้งที่แล้วตัดสินใจที่จะไม่ทำอะไรกับมันและปล่อยให้เอเนลเห็นด้วยตาของเขาเอง สายฟ้าโจมตีผ่านร่างของเคนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากนั้นไม่กี่วินาทีเอเนลที่สงบและรวบรวมสติได้ก็เบิกตากว้าง กรามค้างมาถึงคางและน้ำตาก็ไหลออกมาเขาตกตะลึงที่จะพูดน้อยเขาน่าจะทำหน้าประหลาดใจให้ปิกาจูดีกว่า เขาแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองหลังจากที่ได้เห็น อะไรคุณเป็นอะไรเอเนลตัวสั่นเมื่อเขาถามแบบนั้น เขาเชื่อเสมอว่าตัวเองเป็นพระเจ้าเพราะเขามีพลังสายฟ้าและไม่มีใครสามารถยืนอยู่ต่อหน้าเขาได้เนื่องจากพลังของเขา แต่วันนี้เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นใครบางคนที่ไม่ได้รับผลกระทบแม้แต่น้อย และเสื้อผ้าของเขาก็ดูเหมือนจะไม่ไหม้หรือขาด เคนยกมือขึ้นในขณะที่มีประกายสายฟ้าและดวงตาของเขาก็กลายเป็นสีฟ้า คุณคิดว่าคุณเป็นคนเดียวที่ควบคุมสายฟ้าได้ เคนพูดแล้วเขาก็หายไปจากที่ของเขา เขาใช้วิชาคาถาสั่นไหวของร่างกายและปรากฏตัวใกล้กับเอเนล แต่เขารูปร่างไม่สมประกอบเกินกว่าจะใช้มนต์ของเขาหรือมากกว่านั้นเขาไม่สนใจที่จะใช้มนต์ของเขา แต่นั่นเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดของเขา มือของเคนเปลี่ยนเป็นสีดำและเขาใช้ข้อนิ้วตบหน้าเอเนล เอเนลคาดหวังว่ามือของเขาจะผ่านหัวของเขา แต่เขาคิดผิด เขาไม่เคยผิดพลาดในชีวิตของเขา เอเนลถูกต่อยอย่างแรงจนกระเด็นไปด้านข้างและทำลายเสาบนวิหารก่อนจะหยุดลง ปากของเขาพ่นฟันออกมาและใบหน้าของเขาก็ปูดขึ้นมาทันที เอเนลถูกโจมตีทางร่างกายเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี